ค่านิยมองค์กร สำนักการโยธา HEART พิชิตทุกเป้าหมาย ด้วยหัวใจที่กล้าแกร่ง ตอน Expert พัฒนาความเชี่ยวชาญ การที่เราไม่หยุดนิ่ง มันแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา เท่ากับเรากำลังพัฒนาตนเอง และหากเราพัฒนาตนเอง ควบคู่ไปกับการพัฒนาความเชี่ยวชาญอย่างเต็มที่แล้ว จะนำมาซึ่งประสิทธิภาพของการทำงานที่ดีต่อไปในอนาคต ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เราได้มาซึ่ง HEART ค่านิยมองค์กรของพวกเรา Expert คือการพัฒนาความเชี่ยวชาญและพัฒนาตนเอง ควบคู่ไปกับการพัฒนาความรู้อย่างสม่ำเสมอ รวมถึงพัฒนาให้บุคลากรมีความรู้จริง และมีความเชี่ยวชาญในสายงานที่ทำ พร้อมที่จะเปิดรับและปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยได้อย่างรวดเร็ว เพื่อก้าวทันโลกที่เปลี่ยนแปลง สามารถให้คำแนะนำ คำปรึกษา และมอบหมายงานให้กับผู้ร่วมงานรุ่นน้องได้อย่างรู้จริง ความร่วมมือในการพัฒนาร่วมกันนี้ จะส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีขึ้นในหลาย ๆ ด้าน เพราะต่างคนต่างพัฒนาความรู้ทักษะของตนเอง แล้วก็จะทำให้บุคลากรมีความเชี่ยวชาญในหน้าที่ของตนเองได้ดียิ่งขึ้น ดังเช่นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การศึกษาให้รู้ให้ทราบถึงวิทยาการสาขาอื่น ๆ ตลอดจนความรู้รอบตัวเกี่ยวกับสภาวะและวิวัฒนาการของบ้านเมืองและสังคมในทุกแง่มุม เพื่อช่วยให้มองเห็นให้เข้าใจปัญหาต่างๆ อย่างชัดเจนถูกถ้วน และสามารถนำวิชาการด้านของตน ประสานเข้ากับวิชาด้านอื่น ๆ ได้ โดยสอดคล้องถูกต้องและเหมาะสม